แต่การที่พระจันทร์ โคจรเป็นเกษตร จันทร์คือดาวแห่งโชควาสนา ในภพลาภะ มีโชคมีลาภนะครับหนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง หก เก้าอยู่ด้วยกันในภพลาภะ อันนี้แปลว่าได้เงินได้ทองนะครับจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุญบารมีที่ตัวเองสร้างที่ตัวเองทำณวางช่วงบ่าย ที่จริงเช้าเนี่ยอยู่ที่ภพอรินะ บ่ายจันทร์เข้ามาที่ภพปัตตนิมาร่วมกับพระอาทิตย์นะในราศีจักรก็ร่วมกันนวางจักรก็ร่วมกันลักษณะนี้คือดาวองศาถึงกัน แต่ยังไม่สนิทกันดีถ้าสนิทกันจันทร์ดับนะครับโชคลาภผลก็เสียหายเพราะความโลภ แต่ถ้าไม่โลภยับยั้งเป็นก็ไม่เสียนะ การที่พระจันทร์ดับเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้พระจันทร์ ยังไม่ดับ แต่ว่าองศาใกล้ละ ช่วงบ่ายยังไม่ดับ อยู่ที่ภพปัตตนิ คู่ของคนรักเพศตรงข้าม ให้โชคลาภผลนะครับ แล้วทีนี้ เรื่องของดาวแห่งทรัพย์คือพระศุกร์นะเป็นดาวภพสุภะด้วย จะเป็นราชาโชคในเรือนลาภะจะได้รับภาระจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่เป็นเรื่องของอาชีพที่จะเก็บกินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วดาวพระเสาร์เป็นดาวแห่งโชคลาภผล เป็นเกษตรในภพปุตตะนวางนะ ราศีจักรอยู่ที่ภพอรินะครับ อันนี้ก็จะแปลความว่า บางคนถ้าจะเอาเงินไปเล่นการพนันเอาไปซื้อหวยไปเสี่ยงโชค มันก็ติดตรงที่ว่าค่าใช้จ่ายของลูกหลาน ก็เลย น้อยๆนะก็เลยไม่เล่นแบบเนี้ยอันนี้อาการเป็นอย่างนี้เรียกว่าดาวปุตตะพักองศานะครับ แต่ถ้าคิดจะเสี่ยงโชคก็เอาน้อยๆไว้นะเอาน้อยๆไว้มันยังมีภาระอันยิ่งใหญ่ทางด้านการเงินอาชีพที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายให้ มุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องพวกนั้นจักดีกว่าแม้แต่บางคนก็เถียงมา อาชีพหลัก ที่ทำอยู่ก็คือ เล่นหวยไม่มีอาชีพอื่นอ่ะเป็นซะอย่างนั้นอีก อ่ะนั่นแหละก็มุ่งตามอาชีพตนนะครับ ก็ถือว่าเด่นนะเด่น